อ่ะครับกับสวัสดีครับมาแล้วเจ้ามาขาว มาดูกันว่าถอยเข้ากี่รอบครับ ครับกับสวัสดีครับผมกับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ อ้าวเราไปดู อาจารย์อ๊อดมาแล้วครับ ก็มาดูที่เทบ้างนะ อันนี้ก็มาดูเจ้ามาขาวครับ ฝีมือ น้องนนท์ครับ เขาให้ไปเทนู่นนะ เขายืนอยู่นู่นนะ นี่เจ้าม้าขาว วันนี้เราก็พามาดูที่เทครับ ที่เทนี่ก็เทในหมู่บ้านนะครับผม พามาดูที่เทครับรถสวยๆเลยครับเจ้าม้าขาวนะ ดินสวยครับ อันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากทีมงานเสียอันครับเนื่องจากแต่ก่อนนี้ก็ไปวิ่งเสียกับเสียอันมานะ นี่มีฟรีนิดหน่อย นี่มีฟรีครับฟรีฟรีฟรี ลื่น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  ลื่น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  นี่ โอ้งานนี้มีลื่นนะพี่น้องนะ มีลื่นมีลื่นครับแปดแปดเลย สวยสวย ตึก ไปแล้ว เจ้ามาขาวตัวแรงครับอู้ฝุ่นกรุ๊บเลย ควันกรุ๊บเลย วันนี้ก็อาจารย์อ๊อดดีหน่อยครับมีรถมาวิ่งด้วย3 คันนะพี่น้องนะ มีสมบัติพ่อตาครับแล้วก็เจ้ามาขาวแล้วก็รถ พี่อ้ำนะครับ ล็อกกี้สายจวด อันนี้น่าจะดันกองไว้อย่างนี้ก่อนครับเนื่องจากว่าให้ดินมันแห้งก่อนนะพี่น้องนะ นี่ก็อยู่กับ MU 5702ครับ เจ้าคูบุต้า นี่ก็ดันเป็นกองเป็นกองไว้ก่อนครับเอาขึ้นเป็นกองไว้ก่อนนะ นี่ก็เป็นคูโบต้าของเจ้าของบ้านเองครับ ก็ช่วงนี้ก็ดินมันก็จะเปียกหน่อยครับเนื่องจากฝนตก ทุกวันเลยครับ ช่วงนี้นะพี่น้องนะเหมือนว่าแบบว่าพายุเข้านะครับ ที่เทนี่รถหกล้อนี่ก็มีลื่นนิดหน่อยนะพี่น้องนะ ดูไปเรื่อยๆครับโอ้ตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะ บ่ออะไรเนี่ย นี่ก็รอครับ นี่ก็เขาก็จะดันเฉยเฉยเฉยขึ้นไว้ก่อนนะพี่น้องนะก็เนื่องจากว่าดินมันเปียกนะครับ ก็รอให้ดินมันแห้งก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาปรับกันอีกทีนึงครับ
ยังไม่ได้ ไปดันรถลงที่ถลอกนะเนื่องจากว่า มันมีรอยนิดๆหน่อยๆครับ
อ่ะ มาแล้วครับ มาดูคันต่อไปครับคันนี้ก็เป็นของสมบัติพ่อตาครับ ขับโดยอาจารย์โอนะครับ อ่ะได้ข่าวว่าคันนี้นะครับเสี่ยติ๋นจะขายนะพี่น้องนะ ราคาก็อยู่ประมาณ70ครับ
เสาเนี่ยลูกพี่
โอ้ฝีมือนะอาจารย์โอ
ถ้าไม่เบียดเสามันจะเข้ายาก เบียดเสา
นี่ก็ ทางเข้าก็จะแคบๆนิดหน่อยแต่ก็เข้าได้นะครับ
ก็ เข้าที่แคบๆมาก
โอ้รถนี่มอมแมมดูไม่ได้เลยหน้าฝนนะครับ บอกให้ไปเทตรงนู้นนะ
ติดบอกว่า ขายครับ ขายนะ
คันนี้ก็ขายนะครับ ราคาต่อรองก็ได้นะครับ70ครับ สมบัติพ่อตา
ยังไม่ได้ จะขายนะครับ
ถ้า พี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อเสี่ยตินได้นะครับ คันนี้ นี่ปุ่ม ไปแล้วครับ ท่อแปดแปด โอ้ระวังเด้อ
ขูดหัวขูดแล้วขูดต้นไม้นะครับ กระจกยาวนี่กระจกยาวนี่เสร็จเลย
ไปแล้วครับ
ถ้าที่แคบๆอย่างนี้ไอ้กระจกที่
กระจกย่น
ด้วยแบบนั้นออกยากเข้ายาก
ถ้าน้องมะนาวนี่ก็ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็รอครับ นี่ก็ที่เทครับเทในหมู่บ้านนะครับแต่ไม่รู้ว่า เจ้าของบ้านนี่ก็จะเอากี่เที่ยวนะครับยังไม่รู้ไม่แน่ใจนะพี่น้องนะ นี่ก็เข้ามาเทเรื่อยๆครับ ดินก็สวยอยู่ครับก็นี่ก็ต้องรอให้มันแห้ง ดีๆครับก็ มาปรับอีกทีหนึ่งครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็จะลำบากนิดหน่อยครับดินครับ อาจจะเป็นดินเหนียวมั่ง ดินโคลนมั่งครับต้องทำใจครับหน้าฝน ก็ต้องมีมั่งครับ อันนี้ก็ MU 5702ครับเครือข่ายของคูโบต้านะพี่น้องนะคันนี้นะครับ ผานี่โอ้น่าจะบุกเบิกมานานแล้วครับ ผ่าน24นะครับนี่เหลือนิดเดียวเอง น่าจะคันนี้ก็จะไปไถนาส่วนมากนะครับ ไถนาไถไร่นะ เรามาดูคันต่อไปครับว่ารถ ล็อกดี้อินดี้สายจวดมาหรือเปล่า ได้ยินเสียงมาแล้วครับนี่ รถ พี่แอมครับ ช่อง YouTube ก็ล็อกกี้อินดี้สายจวดครับ นี่ก็ถอยเข้ามานะระวังเสาด้วยนะพี่อ้ำนะ ไม่น่าจะมีปัญหาครับฝีมืออยู่แล้วครับ ถอยไปเทตรงนู้นนะเจ้าของเขายืนอยู่ตรงนู้นแล้วครับ โยกใหม่ครับโยกใหม่ ตีโครงไม่พอนะพี่น้องนะติดต้นไม้ครับ เอาให้ไปเทที่นู่นนะ ท่อนี่ก็จะแปดๆนิดหน่อยครับ ระวังจมนะ จมไหม พอ นี่ครับเดี๋ยวเอา กาแฟให้พี่อ้ำก่อนนะพี่น้องนะ พี่อ้ำ กาแฟครับครับ กินเข้าไปครับ
แต่ไม่น่าจะ
นี่ก็ผสมกันมาครับดินครับ ท่อนี่ดังมากเลยนะคันนี้ รถพี่ยักษ์ นี่
ไม่ได้จังหวะนะครับ
ไม่ติดครับ ประมาณ4เที่ยว5เที่ยว เอาออกทีนะ โอ้แต่ท่ออยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้ท่ออยู่ตรงผ้าใบหลังพอดีเลยครับ กระพลือกระพลือ คันนี้ จวดจวด <laughs> อ่ะ สมที่ชื่อเขาตั้งช่อง YouTube จริงๆครับ ล็อกกี้อินดี้สายจวดครับ จวดจริงๆ ไปแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็ไม่รอนานครับเจ้ามาขาวก็มาแล้ว เอาวันนี้ก็วิ่งอยู่3คันนะครับผม มาทุกทีวิ่งอยู่คันเดียวนะพี่น้องนะ เนื่องจากเจ้าม้าขาวกับ พี่ เจ้าล็อกกี้อินดี้สายจวดครับ กลับมานะ เนื่องจาก มางาน meeting ด้วยเนื่องจากงานวิ่งไม่ได้ด้วยครับอยู่กับทีมงานเสี่ยอันนะครับ บอกว่าเด็ดครับคันนี้จัดว่าเด็ด ระวังนะ เดี๋ยวกาแฟให้น้องนนท์ก่อนครับ กาแฟ ครับ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวปิดท้ายเจ้ามาขาวนี่แหละครับ มาดูกันว่าจะแปดไหมจะลื่นไหมไม่น่าจะลื่นนะ นี่ก็มาเจอรถคนดังครับ แล้วก็สวยด้วย ครั้งแรกครับเพิ่งได้มาเห็นเจ้ามาขาวนะพี่น้องนะ อ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube X Dumpsing ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ดอกลำบากไหม พ้นไหม ระวังนะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ